หลวงพ่อพระชี หรือภาษาบ้านผมเรียก ลูกเอาประจีลูกเอาประจี เป็น พระพุทธรูป ประจำจังหวัดสุรินทร์ วันนี้เป็นวันอยู่ในห้องช่วงเทศกาลปีใหม่ จึง อยากเชิญชวนเชิญลูกหลานชาวไทยโดยเฉพาะชาวสุรินทร์ที่อยู่ไกลบ้านไกลเมือง มากราบ บูชาหลวงพ่อพระจี ประจีปะจีพระชี พร้อมกันเพื่อเป็นการเริ่ม ศักราชใหม่เริ่มปีใหม่ขอให้ทุกท่าน ทุกคน ได้มีความสุข เจริญ ทุก สิ่งทุกอย่างในอาชีพการงานของตัวท่าน สำหรับท่านที่อยู่ไกลๆ ไม่สามารถ กลับบ้านได้ในเทศกาลปีใหม่นี้ ก็ ขออนุญาตนำทุกท่านมากราบ ขอพรหลวงพ่อประจี พระพุทธรูป ประจำจังหวัดสุรินทร์ ที่มีอายุมากกว่า 200-300 ปีเลยทีเดียว พระพักตร์ ของ พระ มีพระพักตร์ที่เอิบอิ่ม แล้วก็ สื่อไปถึงความอุดมสมบูรณ์ของผู้ที่มากราบ ไหว้ขอพรใน วาระเทศกาล วันปีใหม่ ขอฝาก บารมีของหลวงพ่อพระชีไปถึง ผู้คน ทั่วทั้งโลกนี้ โดยเฉพาะลูกหลานพี่น้องชาวสุรินทร์ ที่อยู่ไกลๆ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขเยอะๆ และก็ประสบความสำเร็จ ถ้าท่านใดคิดการใดที่เป็นความดี ความมีกุศลก็ขอให้ท่าน มั่งมีเพิ่มพูนในกุศลและผลงานผลการที่ท่านได้ทำขอให้ทุกท่านมีความสุข ทุก เวลาตลอดไปขอให้มีความสุขเยอะๆนะครับ ในห่วงช่วงของเทศกาลปีใหม่และก็ตลอดไปมีโอกาส แวะเวียนมาสุรินทร์ครั้ง <coughs> คราวใด ก็อย่าลืม มากราบ ขอพรหลวงพ่อประจีที่ วัดบูรพาราม พระอารามหลวงเฉลิมพระเกียรติ อยู่ในเขตสุรินทร์ ได้ตลอดเวลานะครับขอให้ทุกท่านมีความสุข ความเจริญ ทุกท่านทุกคน นะครับสาธุ สาธุ สาธุ สาธุ